ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง ลาวพัฒนาของมาดามยูมาฝากนะคะ งวดประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2565 ค่ะ แนวทางตำราวงวดนี้มาดามยูให้เด่นที่ 3 และ 8 นะคะ ตัวเจาะ 31 34 แล้วก็ 37 ค่ะ 80 81 แล้วก็ 85 ค่ะ ชุด 3 ตัว 8 3 0 6 7 0 แนวทางโดยมาดามยูค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ตัวที่ขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเน้นนะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ มาดามยูเน้นที่ 37 แล้วก็ 80 ค่ะ งวดที่แล้วปังมากนะคะ เด้งๆบนล่าง แนวทางงวดที่แล้วค่ะ มาดามยูปังมาก แตกที่ 45 และก็ 4994 ค่ะ งวดนี้มาลุ้นกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ